เราโชคดีมากเลยครับที่เรามีเป้าหมายที่แคบลง ซึ่งก็คือน้ำค้างนั่นเอง จากจุดเริ่มต้นเลยก็คือคุณนัทมีความรู้สึกว่าเรามีศักยภาพที่มากเพียงพอ ที่เราจะทำให้ตัวเราเองประสบความสำเร็จได้ ก็เลยเริ่มต้นที่จะมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองครับ แต่ตอนแรกๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าเราจะทำธุรกิจออกมาในรูปแบบไหนดี เสร็จแล้วเราก็มาตีเป้าหมายของเราให้มันแคบลงเรื่อยๆครับกลายเป็นว่าวันนี้เราจะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการล้างสารพิษจากร่างกายของมนุษย์ แต่ก็ยังนึกไม่ออกว่าเอ๊ะแล้วเรามันจะเป็น product ตัวไหนจะเป็นสินค้าอะไรจนกระทั่งมีโอกาสได้เจอกับกัลยาณมิตรก็คือเพื่อน และเพื่อนก็แนะนำให้รู้จักกับหลวงปู่ ก็เลยเป็นที่มาของน้ำค้างธรรมชาตินั่นเอง การที่เราจะมีความโชคดีประสบความสำเร็จได้ เป้าหมายที่ดีควรจะต้องเป็นเป้าหมายที่แคบลงเรื่อยๆ เหมือนกับที่เราทำน้ำค้างเป็นเป้าหมายที่เล็กที่สุดที่แคบที่สุดของเราแล้ว และเมื่อเราตัดสินใจที่จะทำน้ำค้าง หลังจากนั้นเราก็ไม่เปลี่ยนใจอีกเลยครับ ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไรขึ้น เกิดปัญหาอะไรขึ้นมา เป้าหมายยังคงเป็นน้ำค้าง เป้าหมายยังคงเป็นเรื่องของการได้ช่วยเหลือคน ในการขับสารพิษออกจากร่างกาย ในการทำให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น นี่คือพลังแห่งการโฟกัสเป้าหมายที่แคบที่สุดของเราครับ การที่เรามีความโชคดีเกิดขึ้น เป็นผลมาจากการที่เราสร้างด้วยตัวเราเอง เป็นผลมาจากการที่เราตั้งเป้าหมายด้วยตัวของเราเอง ให้เล็กที่สุด ให้แคบที่สุด เฉพาะเจาะจงมากที่สุด ถึงจะเรียกว่าโชคดี เพราะน้ำค้างทำให้เรามีเป้าหมายที่แคบลงนั่นเองครับ